สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ คือเม็ดมะม่วงเนี่ยซื้อมาจากแมคโครค่ะ น้ำหนักประมาณ 800 กรัมค่ะ วิธีการอบก็ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก็ เทใส่ถาด800 กรัมนะคะ ก็คือเราจะแบ่งอบ2รอบค่ะ ครั้งนี้อบแค่ครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ก็เกลี่ยเขาให้ทั่วถาดนะคะ อย่าให้เขาซ้อนกัน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนที่เราอบแล้วอะค่ะ ถั่วเนี่ยจะสุกไม่ทั่วกันนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิการอบ ว่าจะกี่องศาประมาณ 150 หรือจะนานแค่ไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้านนะคะ แต่ละเตาก็ไม่เหมือนกัน แต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราไปลองดูที่ 150 องศา แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ เราควรจะมีเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ติดไว้ในเตาอบของเราด้วยอะค่ะ เพื่อ ได้อุณหภูมิที่ เที่ยงตรงอะค่ะ เพราะว่าเตาแต่ละเตาเนี่ยบางทีอุณหภูมิ ที่มากับเตาเนี่ยจะไม่ตรงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มอบกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมารอดูนะคะ อีก 15 นาทีค่ะ ต่อไปเราจะปิดเตาแล้วนะคะ เราอบด้วยไฟบนล่างนะคะ ก็คือเราปรับตรงนี้นะคะ เป็นไฟบนล่างค่ะ แล้วก็ความร้อนนะคะ 150 องศาค่ะ เวลานะคะ 15 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าหน้าตาของเม็ดมะม่วงที่เราอบจะเป็นยังไง รอดูกันค่ะ อันนี้นะคะก็ผ่านไปแล้ว 10 นาทีนะคะ เหลือเวลาอีก 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูว่า เม็ดมะม่วงของเราเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็คนเขานิดนึงค่ะ เผื่อจะได้เกลี่ยนะคะให้ ทั่วๆค่ะ อันนี้เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราอบต่ออีก 5 นาทีค่ะ นี่ค่ะหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ก็ เหลืองแล้วนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบเกรียมกว่านี้ค่ะ ก็อบต่ออีกสักประมาณ 5 นาทีก็น่าจะได้ค่ะ มาแล้วค่ะ หน้าตาของเม็ดมะม่วงที่เราอบเมื่อกี้นะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ค่ะ ก็เมื่อกี้เราใช้เวลาไป 15 นาทีใช่ไหมคะ อันเนี้ยเดี๋ยวเราลองเพิ่มอีกสัก 5 นาที แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราทำการอบเพิ่มไปอีก 5 นาทีนะคะ จากเดิมเนี่ยเราอบ 15 นาที แล้วออกมาเนี่ยยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ เราก็เลยเพิ่มอีก 5 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาเนี่ยจะเป็นยังไง โอเค นี่ค่ะ หน้าตาออกมาก็จะเหลืองกว่าเดิมค่ะ ดูน่าทานกว่าเมื่อกี้เนาะ ค่ะ โอเค ก็เท่ากับว่าเราต้องอบที่ไฟ 150 แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยสำหรับเตาที่บ้านนะคะ แต่ว่าถ้าบ้านไหนก็ต้องดูเตาของบ้านตัวเองด้วยนะคะ ว่าเตาเป็นยังไงค่ะ แต่ที่จริงถ้าเรา safe นะคะ ก็คือ 15 นาทีเนี่ยเราเอาออกมาดูก่อน ว่าเป็นยังไง ถ้ายังไม่เหลืองพอเนี่ยเราค่อยอบเพิ่มเนาะ เป็นมะม่วงหิมพานต์อบนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำทานกันที่บ้านดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ